ครับเราก็จะค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับสำหรับในวันนี้ก็ผมก็จะมารีวิวนะครับกับตัว XL Power ที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ ลำนี้ ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ XL Power 550 นะครับลำใหญ่มากๆนะครับ ก็ติดตั้งเป็นกล่อง H1 นะครับ ติดตั้งเป็นกล่อง H1 แล้วก็มี GPS อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นสายยาวนะครับ แบบเลื้อยขดๆอยู่อย่างนี้นะฮะ ชุดไฟก็ ยกพีทนะครับ เนี่ยครับตามนี้เลย มอเตอร์ XL Power นะครับ speed Hobby Wing 120 แอมป์ นะครับ servo กันหาง KT 565 นะครับ KT 565 ก็เซตกับวิทยุ Radio Link นะครับ AT9S นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่มาอุดหนุนลำนี้ไปนะครับลำนี้เป็นลำที่ตอนแรกเนี่ย ผมจะซื้อมาไว้บินเล่นเองนะครับ แต่พอสักพักหนึ่งก็ มันก็ต้องไปแล้วล่ะ <laughs> นะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากได้ลำใหญ่นะครับ อันนี้เป็นราคามือสองนะครับ พอลำนี้ขายไปเรียบร้อยนะครับ ก็มาติดตั้งกล่อง H1 นะครับ การติดตั้งเนี่ยก็จะเป็นแบบ S bus นะครับ เป็นเส้นเดียวแบบนี้ลำนี้บินนิ่งมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมฮอลำนี้บินเป็นระบบ GPS กันเลยนะครับ เรามาเริ่มขั้นตอนการเล่นตอนแรกเลยนะครับ กับ XL Power 550 นะครับ อันดับแรกก็เปิดวิทยุนะครับ สวิตช์3ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นวงกลมเลข 8 นะครับ ตัวนี้เป็น Arm Motor ตัวนี้เป็น Normal GPS Return Home นะครับ มีใช้แค่ 3 ตัวนี้นะครับ เปิดวิทยุเสร็จแล้วก็ทำการเสียบแบตนะครับ แดงเสียบแดงนะครับ อันนี้เป็นแบตก้อนใหม่เลย 3,300 แดงเสียบแดง นะครับดำเสียบดำนะครับ แดงเสียบแดงดำเสียบดำนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเสียบแล้วก็รอให้มันเซ็ตตัวนะครับ หลังจากที่มันเซ็ตตัวก็จะขึ้นไฟสีน้ำเงินนะครับ เราก็สับสวิตช์ตัวนี้ นะครับ ลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็น ส้มกระพริบเราเดี๋ยวสักพักมันก็จะเป็นเขียวนะครับ ระหว่างนี้เราก็ใส่ canopy รอไปก่อนนะครับ รอสถานะไฟที่กล่องนะครับ เขียวแล้วนะครับก็ทำการบินได้เลยนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ง่ายมากๆนะครับกับฮอ GPS แบบนี้นะครับก็ แหกสติ๊กแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สับตัวนี้เข้ามานะครับ รอให้รอบมันได้นะครับ ค่อยๆเร่งก็เร่งขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะ โยกเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ เดินหน้า ไปทางขวานะครับ มาทางซ้ายนะครับ หมุนหางนะครับ บินได้อันนี้เรามาทำเป็นวงกลมเลข8นะครับ วงกลมเลข8นะครับก็สับสวิตช์ตัวนี้เข้ามานะวันนี้เป็นวงกลมนะครับ อันนี้คือเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ เป็นเลข8นะครับรอให้ฮอมันไปไกลๆก่อนนะครับ เป็นเลข8นะครับ ปึ๊บนะครับ สับตัวนี้เข้ามาอีกแก๊กหนึ่งนะครับก็จะเป็นเลข8 อันนี้บินเป็นอัตโนมัตินะครับเป็นเลข8อยู่นะฮะ ทีนี้เราต้องการจะเคลียร์คำสั่งนะครับ แล้วก็สับตัวนี้คืนไปให้หมดนะครับ ฮอก็อยู่กับที่นะครับ ทีนี้เราจะให้มันลงมาจอดเองเป็นอัตโนมัตินะครับแล้วก็สับสวิตช์ตัวนี้เข้ามานะครับ อีกทีหนึ่งปึ๊บนะครับ เดี๋ยวมันจะลงมาจอดเองเป็นอัตโนมัตินะครับ มันก็จะลดระดับลงมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะลงมาเรื่อยๆนะครับ จะบินได้เต็มที่ก็ผมว่าไม่น่าเกิน4 นาทีนะครับก็ควรจะลงจอดได้แล้วนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับลงมาเรื่อยๆนะครับ เรื่อยนะครับ ครับก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับตัว XL Power 550 นะครับ ลำนี้ก็ของคุณลูกค้านะครับที่ส่งมาให้ติดตั้งกล่อง H1 นะครับ ก็บินได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะจัดส่งให้ลูกค้าไปนะครับก็ขอขอบคุณ ลูกค้ามากๆนะครับที่อุดหนุนลำนี้ไปนะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้โชคดีในการบินนะครับแล้วก็อย่าตกนะครับวิธีการเล่นก็มีแค่นี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือ สวิตช์ทุกตัวเราจำให้ได้ก่อนนะครับ ว่าสวิตช์แต่ละตัวทำอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้นะครับ จำไม่ได้ เดี๋ยวพอเวลาที่เราเล่นน่ะเกิด เหตุการณ์คับขันขึ้นมาเนี่ย เราจะสับผิดสับถูกนะครับ ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคราวหน้าเนี่ย ของพี่อลามแน่นอนละ EC 145นะครับ เสร็จแล้วล่ะบิน hop ได้แล้วนะครับ เป็นโครงเปล่า เดี๋ยวผมจะมารีวิวในเย็นวันนี้นะครับ เป็นแบบบินเป็นโครงเปล่าก่อนก่อนที่จะใส่สเกลนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ขออนุญาตลาไปก่อน แล้วก็ สำหรับลำนี้ก็เป็นของขวัญวันเกิดของคุณลูกค้านะครับ เห็นเขาบอกว่า เขาซื้อมาเนี่ย ก็คือให้ของขวัญกับตัวเองนะครับ ก็ลำนี้หวังว่าคงจะถูกใจคุณลูกค้านะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ